อาภัพรักเพราะอะไร เป็นไปได้หลายเหตุและปัจจัยค่ะ ปัจจัยแรกก็คือปมจากการเลี้ยงดู ไม่ว่าจะเป็นปมประเภทไหนก็แล้วแต่ แต่สุดท้ายมันจะทำให้คุณรู้สึกขาดความรักและความอบอุ่นจากครอบครัว ลึกๆ คุณจะโหยหาความรัก เวลามีคนมามอบความรักให้กับคุณ โดยเฉพาะความรักในช่วงโปรโมชั่น คุณจะพยายามกอดและเก็บคนคนนั้นไว้ เพื่อมาเติมเต็มในสิ่งที่ขาด และมองข้ามที่จะดูว่าคนคนนั้นมีความคิด มีนิสัย และมีพลังงานที่ตรงกับคลื่นพลังงานของคุณหรือไม่ พอคุณได้คบ และพอช่วงโปรโมชั่นหมด คุณเพิ่งมารู้ว่าคุณไม่ได้ชอบคนคนนี้เลย และคุณก็จะเข้าสู่ในโหมด ถ้าเธอรักฉัน เธอต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองสิ ไม่มีใครต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคนอื่นค่ะ รวมถึงคุณด้วย การเปลี่ยนแปลงคือการพยายามปรับ และนั่นจะมากับการทะเลาะ และเมื่อความอดทนของคุณหมด ความสัมพันธ์ก็จะจบลง และมันจะเกิดขึ้นซ้ำๆแบบนี้ จนกว่าคุณจะเรียนรู้ที่จะแก้ปมในใจของคุณค่ะ 2. นิสัยด้านลบของคุณที่ใครอยู่ด้วยก็ไม่มีความสุข 3. กรรมจากอดีตชาติ อย่างเช่น คุณเคยทำให้เขาเสียใจ หรือคุณเคยเป็นคนเจ้าชู้ บทเรียนความทุกข์นั้นก็กลับมาหาคุณ 4. มันคือแผนการของจิตวิญญาณของคุณ ทุกคนรักและทุกความสัมพันธ์ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญค่ะ คุณและเขาวางแผนความรักนี้ก่อนเกิด เพื่อเรียนรู้บทเรียนบางอย่าง หนึ่งบทเรียนที่แน่นอนที่สุดก็คือ ให้คุณกลับมาแก้ปมในใจ เยียวยารักษาแผลในใจ เรียนรู้ที่จะเติมเต็มความรักได้ด้วยตัวของคุณ และเรียนรู้ที่จะรักตัวเองเป็นค่ะ เมื่อพลังงานของคุณเปลี่ยน นั่นแปลว่าคุณสอบบทเรียนนี้ผ่าน และคุณจะเริ่มดึงดูดคนรักที่มีพลังงานดีๆ คล้ายๆกับคุณ และความรักครั้งต่อไปของคุณก็จะยืนยาว และมีความสุขค่ะ